แล้วถ้าเกิดใครก็ตามที่มีผลข้างเคียงกับยาเขาจะใช้วิธีไหนทางคุณหมอเขาจะใช้การผ่าตัดเลย คือเป็นหนักๆนะครับเป็นหนักๆมากๆต่อชีวิตเขามีการผ่าระดับนี้ครับทำลายเส้นประสาทมดลูก ฟังดูน่ากลัวไหม เขาบอกว่าการผ่าตัดทำลายเส้นประสาทเนี่ยจะทำให้ได้ประสิทธิภาพดีประมาณ 30-50% ทีเดียวนะครับก็ดีนะก็คือถ้าใครแบบว่าแบบหนักๆจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าวิธีนี้เป็นทางออก เขาบอกว่าวิธีการคือตัดทางนำของแสงประสาทนะครับที่ ก่อให้เกิดการหดเกร็งของมดลูกแบบตัดทิ้งไม่ให้วิ่งไปถึง ซึ่งเป็นการแค่ผมว่าเป็นที่ปลายเหตุนะที่ปลายเหตุนะครับ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปผ่าตัดพอผ่าตัดเส้นประสาทตรงนั้นการไหลเวียนเลือดจะดีขึ้น แล้วก็ตัดความรู้สึกในตรงนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะป้องปวดแล้วก็ไปต้องไปผ่าเนี่ย เราก็ได้ 50% ถ้าเป็นเราเราจะเลือกเราก็ไปไหมฮะถ้าเกิดเราหนักๆจริงๆนะก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งแต่ว่าเวลาผ่าตัดก็มีผลข้างเคียงเช่นกันนะครับ